สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ 3 ทางเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะทำตามแผนราล์ฟ รังนิคสมบูรณ์ การแสดงออกทางอารมณ์ที่เป็นบวกของแฟนบอลปีศาจแดงต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นมักในช่วงเวลานี้ที่ผ่านมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลต้องเจอกับความผิดหวังซ้ำซากกับผลงานของทีมในทั้งในและก็นอกสนามจากความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องทำให้โซชานั้นต้องพ้นจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในท้ายสุด นอกจากผลงานในสนามแล้วนะครับแฟนบอลแมนยูรู้สึกไม่แฮปปี้กับแนวทางสโมสรที่ตัดสินใจทำอะไรชักช้าจนพลาดในการได้ตัวผู้จัดการทีมอย่างอันโตนิโอคอนเต้ดูเหมือนว่าตลอดที่ผ่านมานั้นมีเรื่องที่แฟนบอลต้องรู้สึกผิดหวังซ้ำซาก ตอนนี้ใช้เพียง2คำนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนั่นก็คือราล์ฟ รังนิคเพราะดูเหมือนว่าการมาของผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายนี้สู่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะมีความสำคัญในหลายระดับที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขปัญหามากมายที่เรื้อรังมานานในโรงละครแห่งความฝันนี้อย่างแรกก็คือชื่อเสียงของเขาในฐานะปรมาจารย์ลูกหนังในด้านการเล่นฟุตบอลยุคใหม่ด้วยการเพรสคู่แข่งแบบหนักหน่วงตั้งแต่แดนบนเข้ามาเติมเต็มให้กับปีศาจแดงเพราะนี่คือสิ่งที่ขาดหายไปภายใต้การนำทัพของโซชาตลอดหลายปีที่ผ่านมาประการที่2นั่นก็คือหลังจากสัญญาระยะ6เดือนในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวสิ้นสุดลงไปรังนิกจะนั่งแท่นเป็นที่ปรึกษาของสโมสรต่อไปเป็นเวลาอย่างน้อยอีก2ปีนั่นทำให้เขาสามารถช่วยในการวางแผนและก็ปรับโครงสร้างของสโมสรได้และเขายังสามารถช่วยตัดสินในเรื่องของสำคัญเกี่ยวกับฟุตบอลให้กับสโมสรได้อีกด้วยต่อมาเขายังสามารถช่วยในเรื่องของการเฟ้นหาผู้จัดการทีมถาวรที่เหมาะสมให้กับสโมสรต่อไปสำหรับซัมเมอร์หน้าเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นการบ่งบอกว่าความสำคัญของนายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้ไม่ได้อยู่แค่ผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเหตุผลและก็เป้าหมายสำคัญของเขาคือตำแหน่งที่สำคัญกับสโมสรหลังสิ้นสุดระยะเวลาสัญญา6เดือนในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวว่ากันว่าถ้าสโมสรไม่มีตำแหน่งสำคัญให้กับเขาหลังจบฤดูกาลนี้เขาก็จะไม่ตกลงนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้รังนิคเคยปฏิเสธคุมทัพสิงห์บลูเชลซีแบบชั่วคราวมาแล้วซึ่งตอนนั้นนะครับบอกว่าผมได้พูดกับเชลซีว่า ผมอยากจะมาแล้วก็ทำงานกับคุณนะแต่ผมคงไม่สามารถยอมรับสัญญาระยะเวลา4เดือนได้เพราะผมไม่ใช่โค้ชชั่วคราวเพราะถ้าแบบนั้นในสายตาของสื่อและนักเตะคุณก็จะหงอยตั้งแต่วันแรกแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาจะไม่หงอยอย่างแน่นอนครับในช่วงระยะเวลา6เดือนเขาจะไม่หงอยต่อจากนั้นเนี่ยกับตำแหน่งอื่นเขาก็จะไม่เป็นเช่นกัน เพราะเขาจะกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการมาของเขาและก็ภารกิจของเขาในตอนนี้คือการพาทีมชุดนี้ทำผลงานให้ดีกว่าที่ผ่านมาจนจบซีซั่นเพื่อสร้างและเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวรคนต่อไปอย่างมาริซิโอ โปเชตติโนที่อาจจะเข้ามารับช่วงงานต่อตั้งแต่ซัมเมอร์หน้าเป็นต้นไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พยายามแล้วนะครับแต่ไม่สามารถล่อโปรเชติโนมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงได้กลางเทอมแบบนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้ว่าแต่ความปรารถนาของปีศาจแดงที่มีความชื่นชมและก็อยากได้มาริซิโอ โปรเชติโนมาเป็นผู้จัดการทีมในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นไม่เคยเป็นความลับเพราะตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีมไปก็มีข่าวมาตลอดว่าโปรเชติโนคือหนึ่งในตัวเลือกของสโมสรอยากได้มาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าโปรเชติโนคงยังพูดอะไรมากไม่ได้เกี่ยวกับสโมสรอื่นๆเพราะเขาเองนะครับจะต้องให้เกียรติกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่ในตอนนี้ แต่เมื่อฤดูกาลนี้ดำเนินไปแล้วก็ใกล้จบฤดูกาลนะครับทุกอย่างน่าจะค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามครับทันทีที่รังนิก ย้ายมานั่งตำแหน่งผู้บริหารสโมสรตัวเลือกที่มาทดแทนโซชาในฐานะผู้จัดการทีมไม่ได้มีเพียงแต่โปรเชติโนเท่านั้นแต่ยังคงเป็นเอริกเทนฮากและก็เบรนเจอร์เช่นเดียวกันครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้คือรังนิกจะต้องจัดการกับปัญหาทุกอย่างให้สิ้นสุดไป อย่างไร้ปราณีและเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทในอนาคตของเขาและก็สำหรับผู้จัดการทีมในอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ส่วนว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวรคนต่อไปในซัมเมอร์หน้าไม่นานก็น่าจะรู้นะครับ สำหรับข่าวต่อมาทัศนะเจเจนครอปทูเคิล นาเกิลมันต้อนรับรังนิกสู่แมนยูการที่รังนิกจะเดินหน้าทำงานในวงการลูกหนังของเมืองผู้ดีแน่นอนว่าทั้ง3กุนซือต่างรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นชายผู้แรงบันดาลใจของพวกเขาพลิกสถานการณ์ปีศาจแดงให้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเจเกนครอปโทมัสทูเคิลแล้วก็นาเกิลมันส์คิดยังไงครับที่ผู้อำนวยการกีฬา ให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กและก็แอเบเรซิกจะทำหน้าที่วางเทคนิคให้กับแมนยู คนที่ 1 เริ่มจากเจเกนครอปครับ โชคร้ายที่โค้ชคนที่ดีคนหนึ่งนะครับกำลังมาที่อังกฤษเพื่อคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นกุนซือที่มีประสบการณ์อย่างแท้จริงเขาสร้าง2สโมสรนี้ทั้งฮอฟเฟนไฮม์กับไลป์ซิกจากไม่มีอะไรจนกลายเป็นทีมที่ดีและสามารถกดดันวงการลูกหนังเยอรมนีเขาเคยทำงานที่หลากหลายในวงการฟุตบอลแต่สิ่งแรกที่เขาต้องการคือการเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมและนั่นคือทักษะที่ดีที่สุดของเขาผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นเป็นระบบในสนามผมคิดว่าเราน่าจะรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่ข่าวดีสำหรับทีมอื่นๆ คนที่2ครับโทมัสทูเคิลเขาช่วยผมเยอะมากๆเพราะเขาเป็นโค้ชของผมและจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่โน้มน้าวผมให้ลองทำหน้าที่โค้ชดังนั้นเขามีอิทธิพลสูงมากๆสำหรับเราทุกคนในตอนนี้เขาแสดงให้เราเห็นว่ามันไม่จำเป็นเลยที่ต้องเดินตามใครในวงการฟุตบอลมันเป็นเพราะเรื่องของความเชื่อใจ ก่อนที่ผมจะพูดอะไรมากกว่านี้เขายังไม่ได้รับการแต่งตั้งดังนั้นเนี่ยเราต้องให้ความเคารพกับทุกๆคนและคนที่3ครับยูเนียนเนเกอร์มันผมส่งข้อความไปหาเขาแล้วก็บอกว่ามันยอดเยี่ยมมากเขาจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างสุดยอดด้วยแนวทางการเล่นฟุตบอลของเขาผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีสไตล์การเล่นฟุตบอลที่ยอดในช่วง 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ผมขออวยพรให้เขาอยู่ที่นั่นนานกว่าแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ข่าวต่อมา2แข้งแมนยูจะระงับแผนการย้ายทีมขอพิสูจน์ตัวเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ดอนนี่ฟานเดอร์บิกและก็อองโตนี่มาชิยาวครับ2นักเตะในรั้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ระงับแผนการย้ายทีมในช่วงมกราคมเอาไว้ก่อนหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมล่าสุดจากการรายงานของ ESPN ยูไนเต็ดตัดสินใจปลดโซชานะครับออกจากตำแหน่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีการแต่งตั้งให้ไมเคิลคาริกทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชั่วคราวและเขาก็ได้ให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในยุคของโซชาโดยเฉพาะฟานเดอร์บิกแล้วก็มาชิยาวครับได้ลงเล่นเกมที่เอาชนะบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มไปได้ 2-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา หลังจากจบเกมครับแหล่งข่าวระบุว่าทั้งคู่นั้นแสดงความต้องการที่อยู่กับสโมสรต่อไปและก็จะประเมินเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองครั้งหนึ่งโดยการตัดสินใจ เกิดขึ้นในครั้งนี้ก่อนที่สโมสรจะทำการแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่มีการคาดการณ์ว่าทั้งฟานเดอร์บิกและก็มาชิอานั้นจะใช้เวลาที่เหลืออีกประมาณ 6 สัปดาห์ก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จะเปิดทำการขึ้นโดยการใช้โอกาสที่อยู่ในสนามนะครับและขอพิสูจน์ตัวเองหลังจากนั้นนะครับจะเป็นการพิสูจน์อนาคตกับทีมครั้งหนึ่งไม่ว่าพวกเขานะครับจะรับความสนใจจากหลายสโมสรอยู่ก็ตามครับ สำหรับข่าวสุดท้ายครับนิโคไล นูมอฟครับอดีตประธานสโมสรโลโคโมทีฟครับ ได้ออกมาตราหน้าราล์ฟ รังนิกว่าผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นพวกที่ทำเพื่อเงินมากกว่าการพัฒนาฟุตบอลจากการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับบอกว่าผู้อำนวยการชาวเยอรมันรายนี้ใกล้จะกลายเป็นกุนซือชั่วคราวคนใหม่ของทัพปีศาจแดงหลังจากที่พวกเขาจัดการปลดโซชาออกจากตำแหน่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นได้ผ่านงานทั้งการคุมทีมแล้วก็เป็นผู้บริหารมาอย่างโชคโชนทั้งในเยอรมนีแล้วก็ออสเตรเลียก่อนจะเข้ารับงานที่รัสเซียเป็นคนล่าสุด อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับแต่อดีตประธานของโลโคโมทีฟครับก็ได้ออกมาพูดถึงพฤติกรรมของราล์ฟ รังนิกในครั้งนี้ว่าทุกอย่างที่เขาตัดสินใจลงทำไปนั้นคือเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวมันไม่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับรังนิกแล้วนะครับนี่ไม่ใช่การหนีไม่ใช่การทรยศหักหลังหรือเรื่องที่น่าอับอายเพราะเขาเป็นเพียงพ่อค้าเท่านั้นเขาแทบไม่ได้ให้ความสนใจต่อโลโคโมทีฟครับโดยด้วยซ้ำเขาไม่ได้มาที่นี่เพราะต้องการสร้างฟุตบอลแต่เขามาเพื่อเงินซึ่งตอนนี้เขาได้รับข้อเสนอจากที่อื่นครับเขาและเพื่อนๆร่วมงานของเขาจะไปที่ยูไนเต็ด เมื่อใดที่เขาได้รับข้อเสนอจากแอฟริกาครับเขาก็จะไปที่นั่นดังนั้นเนี่ยการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจึงเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ